สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการทดสอบน้ำกรองที่ได้มาจากเครื่องกรองและผลิตน้ำไฮโดรเจน LiCC H+RO กันค่ะ ว่าค่าน้ำที่ได้เป็นไปตามมาตรฐานที่เหมาะสมของน้ำดื่มที่ดีต่อสุขภาพหรือไม่ การทดสอบแรกนะคะ คือการทดสอบค่า pH ในน้ำที่ได้ว่ามีความเป็นด่างเท่าไหร่ น้ำดื่มที่ดีนะคะ ก็ควรจะมีค่า pH ที่เป็นกลาง ซึ่งจะอยู่ระหว่าง 6.5 ถึง 8.5 ตามเกณฑ์มาตรฐานขององค์การอนามัยโลก และน้ำที่มีความเป็นด่างก็จะมีคุณสมบัติช่วยกำจัดความเป็นกรดและของเสียในร่างกายทำให้ร่างกายเข้าสู่สภาวะสมดุลและทำงานได้ดีขึ้นค่ะ ซึ่งน้ำกรองที่ได้จากเครื่องกรองของเรานะคะ สามารถวัดค่า pH ในน้ำได้อยู่ที่ประมาณ 8.3 ค่ะ ซึ่งถือว่าอยู่ในช่วงที่เหมาะสม ต่อไปนะคะเป็นการวัดค่า TDS หรือว่าการวัดระดับปริมาณของแข็งที่ละลายในน้ำ ซึ่งการวัดค่านี้นะคะ ก็จะช่วยระบุว่าน้ำดื่มนี้เหมาะสำหรับการบริโภคหรือมีการปนเปื้อนสูงหรือไม่ น้ำประปาที่ยังไม่ได้ผ่านการกรองทั่วๆไปนะคะ ก็จะมีค่า TDS อยู่ที่ประมาณ 150 ถึง 250 ppm ขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่ค่ะ แต่ว่าน้ำที่ผ่านการกรองจาก LiCC H+RO พบว่ามีค่า TDS อยู่ที่ประมาณ 70 ppm ซึ่งก็ถือว่าเป็นค่าที่เหมาะสมสำหรับการดื่มได้อย่างปลอดภัย เพราะว่าปกติแล้วนะคะ ค่า TDS ที่ดีที่สุดสำหรับน้ำดื่มจะถูกกำหนดไว้อยู่ในช่วงระหว่าง 50 ถึง 150 ppm นั่นเองค่ะ การทดสอบดังกล่าวนะคะ เราใช้เครื่องมือตรวจวัดที่ได้มาตรฐาน และมีการสอบเทียบเครื่องมือก่อนการใช้งานทุกครั้งค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางบริษัทยังได้รับใบรับรองมาตรฐานการทดสอบน้ำที่ได้จากเครื่องกรองและผลิตน้ำไฮโดรเจน LiCC H+RO จากกรมวิทยาศาสตร์บริการอีกด้วยนะคะ ดังนั้นจึงมั่นใจในคุณภาพและมาตรฐานได้เลยค่ะ